สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้กล้าไม้นะคะ จาก คนที่เขาปลูก แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าเขาจะ ไม่ปลูกหรือไงไม่ทราบนะคะ เขาเอามาให้นะคะ นี่ค่ะ ก็มี ไม่รู้ว่า ตายแล้วหรือยังนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นยางนานะคะ ก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะคะ นี่อีกถุงหนึ่ง แล้วก็นี่อีก ก็ ถุงหนึ่งก็มี10ต้นนะคะ1ถุง2ถุง3ถุง4ถุง5ถุง6ถุง7ถุงนะคะ8ถุงนะคะ8ถุงถุงละ10ก็ได้หลายต้นนะคะ แต่ก็ต้องเลือกดูนะคะว่า อย่างนี้ใบแห้งมาแล้วไม่รู้ว่า ตายหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารื้อเรียงตั้งกันนะคะ จะได้นับว่าเราจะได้ต้นไม้มาใหม่อีกกี่ต้นนะคะ ที่จะมาเป็นสมาชิกใหม่ ก็จะปลูกในหน้าฝนนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าหน้าฝนจะอยู่ช่วงไหนกันแน่นะคะ เพราะว่าฝนตกตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ฝนตกตลอดนะคะ มาแล้วพยอมก็ ทางที่ ลวกลวกลนๆนะคะ ก็เพื่อ เราจะได้เลี้ยงได้ตั้งได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของ บ้านไร่ของพยอมเองนะคะ ก็คือเป็นต้นหนุมานประสานกายนะคะ ที่ ชำแล้วก็สามารถที่จะ แบ่งปันให้คนที่อยากได้ไปปลูกนะคะ ก็มีไม่กี่ต้นนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมา เรียง ต้นไม้ที่ได้มาใหม่นะคะ ว้าว รากยาว รากยาวแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือต้นยางนานะคะ ใช่ไหมเอ่ย น่า ใช่ไหม ชักสับสนนะคะ ว่าต้นทำไมใบเป็นมันๆต้นยางนานี่ใบเขาคายหรือเป็นมันกันแน่ เดี๋ยว ตั้งอิงนี่ไว้ก่อน หรือจะใส่ทั้งถุงดี น่าจะใส่เรียงไว้ทั้งถุงดีกว่าเนาะ จะได้ไม่โค่นไม่หกไม่ล้ม รากเขาจะได้ไม่ชอนลงดินนะคะ เราก็จะม้วน จัดการเรียงใหม่นะคะ คือไม่ให้เขาล้มในถุง ถ้าเรากลัวเขา หาอาหารไม่เพียงพอนี่ค่ะ ต้นเขาจะไม่สมบูรณ์นะคะ มีต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ นี่ก็คือกล้าพันธุ์ที่เขาไม่แน่ใจว่าเขาซื้อมาหรือว่า อะไรนะคะ แต่เขาก็ เอามาถึงก็ มาบอกมาเรียก แล้วก็บอกว่าจะให้ต้น กล้าพันธุ์นะคะ อุ้ยน่าจะยังได้ยังรอดนะคะเนี่ย ถึงใบเขาจะแห้งไปแล้วแต่ต้นยังเขียวนะคะ เดี๋ยวแยกไว้ต่างหาก ก็จะเอาแต่ต้นที่สมบูรณ์ ตั้งเรียงไว้ก่อน เดี๋ยวต้องหาไม้ มาดัน อันนี้เหมือนเขาเพาะเองนะคะ นี่ค่ะ เงาเขาลอยๆนะคะ แล้วก็ มีต้นไม้ที่ขึ้นมาด้วย คล้ายๆเหมือนต้นทองอุไรนะคะ ที่อยู่ที่ในโคนนี้ด้วยนะคะ ก็แปลกดี แล้วโคนเง่าเขาลอยๆแบบนี้เราจะทำยังไงอะคะ ต้นเขาเอ็น เอียง ก็ต้องเอาดันไว้ก่อน เนาะ อันนี้ก็ได้10 ต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเวลาเราเปิดน้ำลด น้ำก็จะลงในถุงนี้ก็จะทำให้เขาชุ่มฉ่ำได้อีก ไม่ต้องลดบ่อยนะคะ อุ้ย ส่วนถุงนี้นะคะ โห แห้งเลยอะแห้งเยอะเลย โอ้ย อันนี้ไม่ฟื้นแล้ว อันนี้คือตายแล้วนะคะ ก็คือ ถ้าเราขูดผิวเขาแบบนี้นะคะ ถ้าเราขูดแล้วยังเป็นสีเขียวอยู่ก็แสดงว่าเขายังรอดนะคะ อันนี้ก็คือไม่รอดแล้วนะคะ โหเสียดาย รากกระยาวแล้วด้วย อันนี้ยังรอดอยู่นะคะ ผิวเขายังเขียวนะคะ ก็ต้องรอไว้ก่อนนะคะ ไม่แน่มาอยู่กับเราแล้วอาจจะแตก ใบอ่อนขึ้นมาก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยว เลือกเอาถุงที่ต้นสวยๆมาใส่เป็นถุง เวลาจะเอาไปปลูกจะได้ง่าย แก่การหยิบนะคะ อันนี้ก็ อุ้ย ต้นนี้ก็ ถึงจะนั่นก็ใบเลี้ยวปิด มีต้นเดียวนะคะคือไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวแยกไว้ต่างหาก เอาต้นที่ สมบูรณ์แบบนี้นะคะเอาใส่เวลาจะปลูก เพราะบ้านเราพยอมจะ ไม่ได้ปลูกเองนะคะคือจะให้คนงานปลูกให้นะคะ อันนี้ก็ได้9ต้นแล้ว นี่ค่ะ ก็จะเลือกเอาต้นที่สมบูรณ์นะคะใส่ถุงเตรียมไว้ถ้าเกิดฝนตกมาเมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะปลูกได้เลยนะคะ อันนี้ต้นไม้ก็ ระยะเวลาที่ปลูกเพาะมานี่ก็ คงจะเป็นปีแล้วนะคะ เพราะว่าต้นโตขนาดนี้แล้วนะคะถ้าเพาะปีนี้ต้นจะยังเล็กอยู่นะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็ได้20ต้นแล้วนะคะ2ถุงนี้ เฉพาะยางนาก็ได้37ต้นนะคะ ก็คือในถุงเต็มเลยก็ได้3ถุงก็คือ30ถุงส่วนอันนี้ไม่เต็มนะคะเพราะว่า อันนี้ จะรอดหรือไม่รอดยังไม่รู้นะคะก็เลยแยกเอาไว้ก่อนนะคะ ก็เลยได้แค่37ต้นนะคะสำหรับต้นยางนาส่วนถุงนี้ก็ เป็นต้นสักนะคะ โห ทำไมถึงเป็นแบบนี้หมด ดูแลไม่ดี ดูแลไม่ทั่วถึง อันนี้ก็ โอ้ยถุงก็เล็กเล็ก ถ้านั่นต้องเรียง ใหม่ให้ได้50ถุงเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นต้นสักทองนะคะ แต่ก็ต้นกล่องแกร่งจังเลยแต่ก็แตกใบอ่อน คงจะอยู่ในที่แดดนะคะ หรือว่าไม่ได้รดน้ำก็ว่าได้นะคะ สำหรับ อันนี้ ส่วนถุงนี้ก็ ยิ่งแย่กว่าอีกนะคะ แล้วบาลัยพยอมไปปลูกนี่จะรอดไหมคะเนี่ย นี่ อันนี้ไม่มีต้นแล้วนะคะ อันนี้ก็รอย ต้นแรกแตกตายไปแล้วนะคะ ก็เลยแตกกิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าปลูกรอดก็ชื่นใจ ถ้าปลูกไม่รอดก็ท้อใจนะคะ อันนี้ก็ เป็นต้นสักทองนะคะ เป็นยังไง ถุงไม่รัด สำหรับสักทองได้ทั้งหมดเลย19ต้นนะคะ เสียไปถุงต้นหนึ่งนะคะ แต่ก็ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะปลูกได้หรือเปล่านะคะ เพราะมีตัวอะไรกินด้วย ก็จะต้องบำรุงก่อนนะคะ ส่วนนี้ ตรงถุงนี้ก็เป็นประดู่นะคะ แต่ก็ใบโกรนมาเลยนะคะนี่ค่ะ <coughs> แล้วก็มีนี่อีกถุงนะคะ นี่ก็คือประดู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็มารื้อใหม่นะคะ สำหรับประดู่กิ่ง ประดู่นะคะ น่าจะเป็นประดู่ป่านะคะ ก็ได้17ต้นเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมา เรียงแล้วก็มาคัด ต้นกล้าพันธุ์ไม้ป่านะคะ ก็มียางนา แล้วก็ต้นสัก ประดู่นะคะ สำหรับยางนาได้37ต้นนะคะ ต้นสักได้17ต้น ต้น ประดู่ได้17ต้นนะคะ ทั้งหมดก็ได้71ต้นนะคะสำหรับ กล้าพันธุ์ไม้ป่าที่ มีผู้ที่ ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เอามาให้ที่บ้านไร่วังพยอมเมื่อตอน ประมาณสัก บ่ายโมงกว่าๆได้นะคะ เขาบอกว่าอยู่แถวๆนี้แหละ เขาพูดอย่างนั้นนะคะ ก็ไม่รู้อยู่แถวนี้หรือแถวไหนนะคะ เลยไม่กล้าถามเขานะคะว่า เขาเอามาให้เพราะเขาไม่ปลูก เขาบอกว่าเขาไม่ปลูกแล้ว เขาก็เลยเอามาให้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ